สตรีสารวางตลาดทุกวันจันทร์ มีเรื่องน่าอ่านสำหรับทุกคนในครอบครัว ภาพพิเศษจัดสำหรับเด็ก ประพันธ์เฉพาะวัยสาวหนุ่มนวนิยายเด่นของกฤษณาอโศกสินโบตันสีฟ้าและโสภาคสุวรรณ เปิดเวทีเพลงพื้นบ้านให้นักเพลงรุ่นใหม่ อาสตรีสารเบิกบานทั้งครอบครัว ขอเชิญชมและซื้อสินค้าในงานสัปดาห์สินค้านิยมไทยครั้งที่ 2 ระหว่าง 28 มีนาคมถึง 6 เมษายน ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ณ ศูนย์แสดงสินค้ากรมพาณิชยสัมพันธ์ ถนนรัชดาภิเษกบางเขน เพื่อหารายได้สมทบทุนสวัสดิการนักกีฬาและจัดหาอุปกรณ์กีฬา คำเตือน 1 มีนาคม 2529 เป็นต้นไป กรุงเทพมหานครจะจับและปรับผู้ทิ้งขยะในสวนสาธารณะและสถานที่ราชการทุกแห่งของกรุงเทพมหานคร ขอเชิญร่วมแข่งขันกอล์ฟพลูตาหลวงครั้งที่ 5 ประจำปี 2529 ชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในวันเสาร์ที่ 15 และวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมศกนี้ ณ สนามกอล์ฟพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ทั้งนี้เพื่อหารายได้สมทบเงินกองทุนของโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ช่วยเหลือผู้ป่วยอนาถา ผู้สนใจที่จะสมัครเข้าร่วมแข่งขัน สอบถามรายละเอียดได้ที่สนามกอล์ฟราชนาวีบางนา โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ โรงพยาบาลฐานเรือกรุงเทพ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 9 มีนาคมศกนี้ โรงเรียนเรวดี เปิดรับสมัครนักเรียนชายหญิง ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงม.3 ทั้งประจำและไปกลับ ติดต่อขอระเบียบการได้ที่โรงเรียนเรวดี เลขที่ 108 ถนนประดิพัทธ์ ริมคลองประปา โทรศัพท์ โทร 711 โทร 55 และโทร 711 โทร 56
Mazda 323 ใหม่ พลิกโฉมใหม่หมดให้สวย เฉี่ยว แตกต่างกว่าใคร หน้าปัดจอเรดาร์ใหม่ ล้ำอนาคต ความสบายใหม่ กว้างขวาง สัมผัสความแตกต่างที่ไม่เหมือนใคร ของ 323 ใหม่ แรง ทั้งแบบ 4 และ 5 ประตู เกียรติประวัติ Mazda เป็นประกัน
พังงาเนี่ยที่เที่ยวสวยก็สวยกะปิเขาก็อร่อยขึ้นชื่อมากครับ ออกไปจับเคยทุกวันเลยครับ ครับออกไปทุกวันเลยครับกะปิขายดีสิครับพ่อมกล้ารู้ไหมเราท่านในบ้านเลยนะ ขายดีไหมครับ
ค่ะดีค่ะแต่คราบกะปิกลิ่นกะปิเนี่ยมันติดเสื้อผ้าน่าดูเลยค่ะซักไม่ค่อยออกค่ะ เวลาทำไม่ค่อยมีใครช่วย เวลากินแล้วคนช่วยเยอะแยะหมดค่ะ
อ้าวไม่จะทำกินร้อยเองไง ที่ว่าซักไม่ก็ออกคงเหนื่อยมากสิครับ
ก็เหนื่อยค่ะ แต่หลังพอเปลี่ยนมาใช้บรีดแล้ว เสื้อผ้าซักสะอาดติดใจจังนะวะนะบรีดนี่ซักได้สะอาดเด็ดขาดไปเลยค่ะ
ครับบริสมิติใหม่ซักสะอาดอย่างที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ดมสะอาดล้ำลึกยิ่งขึ้น
โอ้ยนั่นจะทำอะไรจ้ะแม่คุณแม่จะเป็นลมทำไมไปไล่ตีอย่างนั้น นี่จำไว้นะถ้าจะฆ่าแมลงสาบยุงมดกับพวกแมลงต่างๆต้องใช้ใบก้อนเขียวสูตรใหม่จ้าเห็นไหมต้องอย่างนี้แล้วไม่ต้องฉีดมากนะสัปดาห์ละครั้งก็พอ
อ๋อใบก้อนเขียวสูตรใหม่
คุณนายมาเมื่อไหร่คะหนูกำลังสอนก็ใช้ใบก้อนค่ะ ใหญ่กว่านี้แม่สอนยากจริงๆ
ใหม่ใบก้อนเขียวสูตรใหม่ผลงานวิจัยของไบเออร์เยอรมนี
สนุกเด็ดๆสนุกมันๆสนุกดังๆแล้วร้องบันไซข้าวเกรียบรสปลาหมึกตราบันไซกรอบอร่อยรสปลาหมึกเคี้ยวเพลินฉลองมันฉลองวันอร่อยอย่างสุขสันต์บันไซข้าวเกรียบรสปลาหมึกตราบันไซฉลองวันอร่อยของวัยสนุก
จากลูกไก่ดำพันธุ์แท้โตวันโตคืนเป็นไก่ดำที่แข็งแรงมีเนื้อดำหนังดำกระดูกดำเครื่องในดำชาวจีนส่วนใหญ่เชื่อกันมานานว่าไก่ดำตุ๋นคืออาหารเสริมบำรุงร่างกายไก่ดำตุ๋นตราบอนแบกคงคุณค่าอาหารบำรุงคงรสชาติไก่ดำตุ๋นตามตำรับจีนโบราณ ไก่ดำตุ๋นตราบอนแบกขอแนะนำซุปไก่สกัดตราบอนแบกอาหารเสริมบำรุงร่างกายมื้อสำคัญที่สะดวกดื่มได้ทันทีบอนแบกอาหารเสริมบำรุงมื้อสำคัญ
สิ่งประดับใดๆล้วนไม่จำเป็น เธองามด้วยวงสะท้อนแห่งผมที่มีสุขภาพถนอมวงงามนี้ไว้ด้วยชุดคู่ขวัญใหม่ จาก Kao Essential แชมพูและครีมนวดผม ที่ให้ความนุ่มนวลและถนอมสุขภาพเส้นผมเพื่อคงวงความงามอย่างแท้จริง ใช้เป็นคู่เพื่อวงงามที่สมบูรณ์แบบ
เมื่อต้องคร่ำเคร่งกับการเรียนควรระวังรักษาสุขภาพให้แข็งแรง น้ำซุปจากเนื้อไก่พันธุ์ดีช่วยบำรุงร่างกาย ในปัจจุบันจากไก่รุ่นพันธุ์ดีผลิตด้วยกรรมวิธีทันสมัย ซุปไก่สกัดตราแบรนด์ให้คุณค่าบำรุงของซุปไก่แท้เพื่อเสริมสร้างสุขภาพยามร่างกายต้องการ ซุปไก่สกัดตราแบรนด์ให้คุณค่าโปรตีนที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และให้ความเข้มข้นของรสชาติอย่างซุปไก่สกัดขนานแท้เพื่อสุขภาพของคุณ
จะหลบที่ไหนก็หลบไม่พ้นมีแต่ผู้คน
คิดถึงความเย็นซ่าชุ่มคอ ลูกอมฮอลส์รสเมนโทลิปตัส
ร้อนแดดแผดจ้าเย็นซ่าชุ่มคอ
ปกป้องให้มั่นใจ
ถ้าคุณต้องการสนุกสนานเคียงข้างคนที่คุณรักอย่างมั่นใจ
ปกป้องให้มั่นใจ
ที่คุณต้องการคือมัมเครื่องสำอางระงับกลิ่นเหงื่อ
ให้มั่นใจ ใช้
มีอะไรกำจัดสิวแก้ฝ้า เบต้าสิคะ เบต้าใหม่ในกล่องลายนูนสัมผัสได้ มีฟิล์มใสหุ้มด้านนอก ซื้อเบต้าสามสี เป็นสิวเป็นฝ้าใช้เบต้าสิคะ
ผี
ไม่ใช่ หนู
อย่างนี้ต้องราคูมินเหยื่อสำเร็จรูป เพียงเทราคูมินไว้ในที่หนูชุกชุม ราคูมินฆ่าหนูได้ยกรัง ราคูมินผลงานวิจัยของไบเออร์เยอรมนี
นานๆเราถึงจะได้ไปหาคุณย่าสักที คุณย่าใจดีมีขนมให้เรากินเยอะแยะ นมตามีนี่คงบอกได้ ว่าเรารักคุณย่ามากแค่ไหน สวัสดีครับ
มีเสมอที่ใครสักคนที่คุณรักต้องการคุณค่าบำรุงจากนมตราหมี นมตราหมีเพื่อคนที่คุณรัก
สู่สัมผัสใหม่ที่สาวทันสมัยใคร่รู้เซล็อกเซเลนเดอร์เรียวกระชับพร้อมระบบซึมซับพิเศษ ระบบรวงผึ้งอบอุ้มความชื้นไว้ไม่ให้ซึมกลับ ให้วันเซล็อกของคุณเป็นเช่นทุกๆวัน
เซล็อก วันสบายสำหรับคุณ
เปิดกล่องเจอไข่ เปิดไข่เจอทอง เปิดเดี๋ยวนั้นได้เดี๋ยวนั้นลุ้นกว่า 40,000 รางวัล จากกางเกงในลุกและแผ่นซี่สร้อยคอทองคำแหวนทองคำหรือได้ฟรีอีกหนึ่งกล่องหมดเขต 31 พฤษภาคมนี้ หรือส่งกล่องเปล่าชิงโชคชั้นที่ 2 หมดเขต 20 มิถุนายนศกนี้
ทางไปสู่ความรักมีหลายแบบ แบบที่หนึ่งยอมให้เธอเอาเค้กขว้างหน้า แบบที่สองเป็นลิงขึ้นต้นมะพร้าว แบบที่สามหนักหน่อย ยอมถูกตบหน้า
พีดีกรุ๊ปเสนอหนังรักหนังฮาวันแห่งความรัก
มิสเรพิชิตรัก2วัน 12-13 มีนาคมนี้เพชรดราม่าเมเจอร์เวลโกฉายจริง 14 มีนาคมนี้
ทุกฝามหาสนุกมูลค่า 250 ล้านบาทจากโค้ก แฟนต้าสไปรท์ไมโลทุกฝามีค่าประหยัดได้ทันที
โอ้โห สวนสยามลดครึ่งราคา โรเสร็จเหลือ 6 บาท โรบินสันสินค้าราคาพิเศษกว่า 40 รายการ
โค้กฟรีที่แมคโดนัลล์
ไอซ์แคสเซิลประหยัดคุ้มที่เดอะมอลล์
และอื่นๆอีกมากมาย หรือส่งไปชิงรางวัลใหญ่ๆ ดื่มโค้กแฟนต้าสไปรท์ไมโลอย่าลืมดูใต้ฝา ทุกฝามีค่ารวมมูลค่า 250 ล้านบาท หมดเขต 30 เมษายน 2529
สุขสันต์ทุกวัน ในบรรยากาศ สุขแสนสบายยามแสนสบายพร้อมรักและสัมพันธ์พิเศษอันเปี่ยมล้นใจ ชื่นใจในอากาศสดชื่นเคล
เกรดสเปรย์ปรับอากาศ กลิ่นหอมสดชื่น สร้างบรรยากาศแห่งความสุขในบ้านของคุณ ชื่นใจในอากาศสดชื่น เกรดสเปรย์ปรับอากาศจากจอห์นสันแว็กซ์สหรัฐอเมริกา
ข้าเลยแชะแชะแชะ
รถเป็นไรครับ
สตาร์ทไม่ติด
เคลอะเลย
เอ๊ะเพิ่งเปลี่ยนกับมือเนี่ย
เปลี่ยนกี่ครั้งก็ไม่ช่วยหรอกใช้นี่สิมอลล่าออโตลูปมอลล่าผสมสารขจัดเขม่าช่วยป้องกันไม่ให้หัวเทียนบอดลูกสูบสะอาดขึ้นด้วย
ต้องอย่างนี้สิ
มอลล่าออโตลุปเร่งสุดฤทธิ์บิดสุดมัน ใหม่น้ำยาล้างจานสไลด์ผสมน้ำมะนาว
ค่ะซันไลใหม่ผสมน้ำมะนาว เข้มข้นขึ้นเพียงช้อนชาเดียว ขจัดคราบมันคราบติดแน่นได้ดียิ่งขึ้น ล้างจานชามกองใหญ่ได้ใสสะอาดแวววาวกว่าเดิม สะอาดแวววาวแบบซันไลจริงๆเก็บผงซักฟอกไว้ซักผ้าดีกว่าค่ะถ้าล้างจานต้องซันไลใหม่ผสมน้ำมะนาว
นางงามโลกปี 1984 มิสเอเรล่า
ในการมาปรากฏตัวที่เมืองไทยของนางงามโลกผมได้รับเลือกให้เป็นผู้ดูแลผมของเธอ ผมใช้แชมพูซันซิลครับผมต้องพิถีพิถันมากครับสำหรับคนสวยระดับนี้แชมพูซันซิลช่วยให้ผมของเธอนุ่มสลวยสวยเป็นประกาย
ขอบคุณค่ะ
คนสวยอย่างนางงามโลกยังใช้ซันซิล คุณล่ะครับ
ผู้หญิงมีหลายอารมณ์ บางครั้ง ลึกเร้นต้องห้าม ตาบูแป้งหอมกลุ่นเสน่ห์ลึกล้ำในอารมณ์ แป้งหอมตาบูกลิ่นหอมต้องห้าม บ้านสวยคุณมองที่หลังคาคนสวยคุณมองที่หน้าต่าง หลังคาก็เปรียบเหมือนหน้าตาคุณใช้กระเบื้องสีตราช้างมีมากสี ทุกสีสวยสดใส ฝนตกไม่รั่วกระเบื้องสีตราช้างสวยทนนาน มองหน้าตาเธอสวยมองหลังคาคุณก็รู้ว่าบ้านสวยด้วยกระเบื้องสีตราช้างจากเครือซีเมนต์ไทย
คุณภูมิใจที่ร้านคุณได้ให้สิ่งดีแก่ลูกค้าเช่นกับที่คุณใช้เอง
ค่ะน้ำส้มสายชูกลั่นตราภูเขาทอง
และร้านคุณมีคนอุดหนุนทุกวันน้ำส้มสายชูกลั่นตราภูเขาทองเพราะเรารู้ว่าคุณต้องการน้ำส้มสายชูแท้
J-Press Rainbow Collection สีสันบาดใจใส่สบายทำด้วยฝ้าย 100% J-Press Rainbow Collection บาดใจคุณแล้ววันนี้ J-Press สบายหนุ่ม
ซุปนกเป็ดน้ำผสมถั่งเช่าดื่มเป็นประจำ
สุขภาพดีจริงนะเพื่อน ขอบคุณ
อะไรครับแม่
ก็ซุปนกเป็ดน้ำผสมถั่งเช่าของลูกนะสิ
ขอบคุณครับแม่
ซุปนกเป็ดน้ำผสมถั่งเช่าปรุงตามตำรับโบราณของชาวจีน ที่ใช้นกเป็ดน้ำและถั่งเช่าผสมสมุนไพรผลิตจากสาธารณรัฐประชาชนจีน